ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตยอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานะประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานะประจำวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทังแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานะประจำวันมืน้อนี้พบกันในวันที่24มีนา ในหัวข้อเรื่องที่มีสื่อว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าและพระวจนะของพระเจ้าที่พวกเราจะมาเห็นหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมือนี่ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมหนึ่งโกลินโทบทที่สข้อที่หถึงข้อที่เก้าพระธรรมหนึ่งโกลินโทบทที่สข้อที่หถึงข้อที่เก้าก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อเป็นี้ ถ้าดังนั้นอพอโลแมนผู้ใดและโปโลแมนผู้ใดก็เป็นเพียงแต่ผู้หับไสของพระเจ้าที่ได้นําพวกเจ้าให้เสือเท่านั้นพวกเขาแต่ละคนหับไสตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้มอบหมายให้เขาเป็นผู้ปลูกอพอลโลเป็นผู้หดนนําแต่แมนพระผู้เป็นเจ้าเป็นผู้เฮ็ดให้ใหญ่ขึ้นผู้ปลูกกับผู้ฮดก็บ่สําคัญอย่างใด แมนพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้สำคัญเพราะพระองค์เป็นผู้เฮ็ดให้ใหญ่ขึ้นผู้ที่ปลูกกับผู้ที่หดก็บบแตกต่างกันอย่างเลยแต่ละคนจะได้รับรางวัลตามงานที่ตนได้เฮ็ดนั่นด้วยว่าพวกเขาเป็นผู้ห่วมกันทำงานของพระเจ้าและพวกเจ้าเป็นไหนาของพระเจ้าพวกเจ้าก็เป็นตึกของพระเจ้าเหมือนกัน อาสาสมัครหลายกลัวสองห้อยคนมาสวยห้านหนังสือออกทอเบอร์ในเซาแฮมตันประเทศอังกฤษย้ายหนังสือไปในสางบอนใหม่พวกอาสาสมัครยืนเลี้ยงกันเถิงทางยางและส่งหนังสือต่อต่อกันเหมือนสายพันธุ์ลำเลียงที่เป็นมนุษย์พนักง,งานของห้านที่ได้เห็นพวกอาสาสมัครเฮดภารกิจกาว,วานี่เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจแท้ ที่ได้เห็นผู้ค้นสวยเหลือกันพวกเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กลัวท่านผู้ฟังที่ขารบเฮาสามารถเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กลัวตัวเฮาเช่นกันพระเจ้าทรงใส่เฮาให้ออกไปในโลกพร้อมกับข่าวสารเรื่องความหักของพระองค์เพราะมีบางคนเคยแบ่งปันข่าวนี้กับเฮาเฮาจึงสามารถส่งต่อข่าวนี้ไปหาผู้อื่นได้ โปโลเปรียบเทียบกับการสร้างแผ่นดินของพระเจ้ากับการปลูกต้นไม้ในสวนพวกเขาบางคนหว่านเม็ดพืชขณะที่บางคนหดนำ้ำโปโลกาววาเขาทุกคนห่วมกันทำงานของพระเจ้างานแต่ละงานมีความสำคัญแต่ทั้งหมดสำเร็จได้โดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณโดยพระวิญญาณของพระเจ้าพระเจ้าทรงสวยปู่คนให้เติบโตฝ่ายวิญญาณ เมื่อพวกเขาได้ยินว่าพระองค์ทรงหักพวกเขาและทรงทรงพระบุตรของพระองค์มาตตา่แทนพวกเขาเพื่อให้พวกเขามีอิสระจากความบาปท่านผู้ฟังที่ขลบพระเยซูเจ้าทรงเหดเวียกส่วนใหญ่ของพระองค์ทึงโลกผ่านทางอาสาสมัครเซนเจ้าและคอยถึงว่าเขาจะเปลี่ยนส่วนหนึ่งของซุ้มซนซึ่งใหญ่เกินกลัวที่เขาจะเหดทุกอย่างได้แต่เขาสวยให้มันเติบโตได้โดยเหดเวียกห่วมกัน เพื่อแบ่งปันความหักของพระเจ้าให้กับโลกท่านผู้ฟังที่เคารพขอให้ท่านผู้ฟังทุก่านคิดและใครควรเบิง้งน้ากันว่าเจ้าเบิงตัวเองเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้าหรือเป็นคนเฮ็ดเวียกเพียงลําพังในโลกนี้เพื่อพระเจ้าสิ่งนี้ทรงผลต่อการทับไส้พระเจ้า และการทับไสผู้อื่นของเจ้าอย่างใดแล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจําวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแดพรัดเจ้าขอบคุณที่ทรงให้ข้ารหลงมีส่วนในแผนการเพื่อบอกทุกคนถึงความหักของพระองค์โปรดช่วยข้าระองค์ให้เปลี่ยนตัวแทนที่ดีของพระองค์ ทั้งในคำว้าและการกระทําอธิษฐานในนามซือพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน